ทัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ตัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมปะทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุสาธุสาธุ
อัญชลีอันทิวลังอายาจทะ สันติทะสัตตาปรัชคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราดวงวิญญาณของหลวงพ่อท่านพระครูวิโรจน์รัตนสาร หรือว่าครูบาอิ่นแก้ว รัตโน ผู้ได้ถึงแก่มรณภาพลงไป ขอน้อมเกล้าถวายความเคารพ หลวงพ่อท่านพระครูวิสิตปัญญากรรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน หลวง ตลอดจนถึงพระเจ้าคณะพระเถระพระสังฆาธิการทุกรูป ทุกตนทุกองค์ เจริญพรมายังท่าน ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในที่นี้ก็มีท่านปลัดอาวุโส อำเภอทุ่งหัวช้างเป็นต้นเป็นประธาน โอกาสต่อจากนี้ไปอาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อน้อมนำ สืบเนื่องมาจากว่าหลวงพ่อท่านพระครูวิโรจน์รัตนสาร หรือครูบาอินแก้วรัตโนของหมู่เฮาทั้งหลาย ท่านได้มาละสังขาร ลงไป ทางคณะสงฆ์และคณะศรัทธา ในเขตอำเภอทุ่งหัวช้างอันมีหลวงพ่อท่านพระครูสิริสุตาภิมล เป็นต้นเป็นประธาน ตลอดจนถึงเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตอำเภอทุ่งหัวช้าง และคณะศรัทธาญาติโยมในเขตอำเภอทุ่งหัวช้าง ก็ได้ พร้อมใจกันในการที่จะร่วมกัน ประกอบพิธีในการทำความกตัญญูกตเวที ต่อ ทำให้คณะสงฆ์คณะศรัทธาทุกหมู่เหล่าได้เกิดความเศร้าโศกเสียใจ อาลัยอาวรณ์ในการจากไปของท่านครั้งนี้ ก็เพราะว่าท่านนั้นเป็นผู้มีอุปการะคุณต่อคณะสงฆ์ และคณะศรัทธาอำเภอทุ่งหัวช้างมาโดยตลอด และการจากไปครั้งนี้ก็ถือว่า คงจะสิ้นบุญ สิ้นบารมี สิ้นโอกาสในการที่ท่านนั้นจะได้อยู่มีชีวิตเพื่อปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบารมีของตัวเอง เกิดขึ้นสืบต่อไป จึงเป็นหน้าที่ของหมู่เฮาทั้งหลาย ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ได้ร่วมกันประกอบกุศลผลบุญคุณงามความดีเพื่อ เป็น เนื้อนาบุญในการเพิ่มเติมเสริมอยากจะ บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่ครูบาท่าน ก็คงจะเป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์อันมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นต้นเป็นประธานเปิดโอกาสให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้เข้าร่วมทำบุญ ก็คงจะ เป็นวาระเป็นโอกาสของทั้งหลายเป็นโอกาสสุดท้าย ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายคนเฮานั้น ชีวิตมนุษย์นั้นก็วนเวียนอยู่กับการเกิดการแก่การ บอกว่าทุกเจ้าบอกว่าเจ้าบ้านที่มาจุมนุมมาร่วมด้วยกันนี่ อยู่ด้วยกันนี่ มันก็บลอดแสะไปไหนสักคน มันก็จะเข้าอยู่ในแสะแห่ง ก็ขึ้นอยู่กับความตั้งจิตตั้งใจ ของแต่ละบุคคลแต่ละท่าน อย่างท่านครูบาอินแก้วในวาระสุดท้ายเพิ่นก็มาสร้างสำนักปฏิบัติธรรมบ้านดง แห่งนี้ บั้นปลายชีวิตของเพิ่น และสุดท้ายนั้นท่านก็มาละสังขารณสถานที่ตั้งใจไว้ในการที่จะสร้างบำเพ็ญบารมีของท่าน เฉพาะที่ประเทศไทย ทั่วโลกมันก็มีการเกิดกันวินาทีหนึ่งนั้นมีคนเกิดทั่วโลกนี้เป็นแสนเป็นล้านทั่วโลกนะ ทุกมุมโลก การเกิดของคนเราถือว่าเป็นธรรมชาติ แต่การที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มนุษย์ เปิ้นกล่าวว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นถือว่าเป็นเรื่องยาก คนที่ บ่มีบุญบ่มีบารมีหมากาไก่มันนี้เราจะไปคิดว่ามันเป็นสัตว์ที่ต่ำหรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่โอกาสในการที่มันนั้นจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มันก็ยังไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้เหมือนกัน เพราะถ้าหากว่าเราไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลคุณงามความดี เพียงพอที่จะกลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อไปนั้น มันก็มีโอกาสที่จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานได้เหมือนกัน มนุษย์เราการเกิดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าจะเกิดที่ไหนก็แล้วแต่ เมื่อเกิดมาแล้วความแก่ก็ย่อมเป็นธรรมดา จะต้องมีตัวมาทุกผู้ทุกคนทุกหมู่ทุกเหล่ามันก็แก่แล้ว มันก็แก่แก่ขึ้นมา แก่ด้วยกาลเวลาแก่ด้วยปีด้วยเดือนด้วยวัน เมื่อเราแก่ขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาว ความ ที่เรานั้น ได้เจริญมีอายุยืนยาวถึงสี่สิบห้าสิบปี ความแก่มันก็เพิ่มขึ้นมา ของพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้าช่วยบำบัด คือหายจากความทุกข์ใจ โดยการมองเห็นถึงอริยสัจธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นำมาชี้แจงแสดง นำมาศึกษาเรียนรู้และประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะช่วยผ่อนคลายในความทุกข์ใจของมนุษย์ของคนเราได้ แล้วแต่บุคคลแต่ละท่านว่าจะ บางบางคนก็รักษาเพื่อบรรเทา บางหมอนั้นไม่สามารถรักษาได้คนไข้ตายไปเลยก็มี อันนี้คือเป็นความทุกข์ของมนุษย์ของคนเรา สุดท้ายมนุษย์เรานั้นมันก็ต้องตายเหมือนกันหมด ก็เหมือนตายไม่นำพาเรื่องของวัย ความตาย ไม่กำหนดเรื่องชนชั้น ความตายไม่สำคัญตายที่ไหน
ถ้าชุดเล็กชุดสามบาทนะครับถ้าชุดใหญ่ชุดละร้อย
ความตายไม่มีแบบอย่างตายอย่างไร ความตายไซเท่านั้นนิรันดร อันนี้คือ สัจธรรม ในเรื่องของความตายของเราบ่ว่าจะเกิดมาเป็นแม่หญิงเป็นพ่อชายเป็นตุ๊เจ้าเป็น กษัตริย์ ก็แล้วแต่ อยู่ที่ไหนมุมไหนของ แล้วก็เวลาที่จะเฮาจะตายนั้นมันก็ไม่ได้กำหนดเวลาว่าเฮาจะมีอายุอยู่ วัยกลางคนเฮาจะไปตายในวัยเฒ่าวัยแก่เฮาก็บ่สามารถกำหนดได้ อ่าแล้วหลายคนทุกเท่าอันตาย บ่ถูก ทุกชนชั้น ทุกวรรณะ เวลาจะตายใครก็บ่สามารถกำหนดได้ว่าจะต้องไปตายที่ไหน เขาเกิดบ้านน้ำตายก็มี บางคนบางท่านเกิดในบ้าน ขึ้นเครื่องบินเครื่องบินระเบิดตายบนอากาศก็มี อันนี้ไม่สามารถที่จะกำหนด สถานที่ตายของคนความตายก็จะมาเยือนทุกคนทุกท่านเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านทั้งหลายไว้ว่า เมื่อเราจะต้องตายเหมือนกันหมดในขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่นั้นปลีกหลีกเล่นจากสังคมมาอยู่สถานที่อันเงียบสงบเพื่อบำเพ็ญบารมีสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับตัว ควรจะดำเนินชีวิตต่อไป ก่อนที่วันตายจะมาถึงด้วยความบัตมาท เอาละหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงก็สักเช้านาทีก็พอเนอะอันนี้ถ้าจะเลยละ เลยแก่แล้วไปตัดยอดมา นาศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกหมู่เราได้ร่วมกันบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศล เพื่อน้อมปูจาอุทิศส่วนกุศลผลบุญทั้งหลายเหล่านี้ น้อมถวายแก่ดวงวิญญาณของหลวงพ่อท่านพระครูวิโรจน์รัตนสารขออำนาจแห่งกุศลผลบุญทั้งหลายเหล่านี้จงได้ไป จูจอดลอดถึงเติงยังดวงวิญญาณของหลวงพ่อท่านพระครูวิโรจน์รัตนสารหรือว่าครูบาอินแก้ว ขอกุศลผลบุญทั้งหลายเหล่านี้จงได้เกื้อกูลอุดหนุนให้ดวงวิญญาณของหลวงพ่อท่านพระครูวิโรจน์รัตนสารหรือว่าครูบาอินแก้วรัตโน ได้เข้าสู่สุคติสัมปรายภพตามคติวิสัยโดยเถิดและขออำนาจแห่งกุศลผลบุญคุณงามความดีที่ทางคณะสงฆ์และคณะศรัทธาได้ร่วมกันบำเพ็ญมา จงกลับกลายเป็นปัตตานุโมทนาดลบันดาลให้คณะสงฆ์และคณะศรัทธา ทุกตนทุกองค์ทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการวรรณะบทจดสดใส สุขะก็ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจ พละก็ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีกำลังกายมีกำลังใจ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัย ปราศจากอุปสรรคอุบัติเหตุอันตรายใดๆอย่าได้กำกายเกิดมีมาแก่ท่านทั้งหลาย ทุกรูปทุกตนทุกองค์ทุกคนทุกท่าน พระประธานแสดงพระธรรมเทศนามาเห็นว่าพอเหมาะพอสมควรแก่กาลเวลา จึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธุพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณธรรมโสพล
้
รองเจ้า ยาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายาปริตังปรุธมังครัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายาปริตังปรุธมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายาปริตังปรุธมังคลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สั
สัมมา
มมา
สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังสร
ณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉา มิ